ประเด็นต่อมาเดี๋ยวเราไปดูคลิปน่ารักน่ารักหน่อยนะครับเป็นน้องใช่ไหม
ใช่ค่ะ
น้องตัวเล็กนะครับระดับอนุบาลนะครับถักผม
อืม เป็นรูปดาวเนี่ยค่ะ
เดี๋ยวดูนะโอ้โห อันนี้
คุณ
คุณแม่ต้องใช้ความพยายามอย่างสูงนะครับ
อยากทราบว่าคุณแม่ตื่นมากี่โมงคะเนี่ย
ถักยากไหมใบบัวอย่างนี้
คิดว่ายากนะคะมันเหมือนเป็นศิลปะอย่างหนึ่งที่แบบต้องใช้ความเขาเรียกว่าจินตนาการแล้วก็ ต้องใช้ฝีมือด้วย เนี่ยเพราะว่าแบบเนี่ยเห็นไหมคะเพราะว่ามันจะต้องมีการแบ่งผมก่อนอะไรเงี้ย แล้วก็ค่อยๆถักค่อยๆมัดมาทีละหนึ่งอันหนึ่งอันหนึ่งอันจนแบบตั้งแล้วก็ค่อยมารวบทีหลังหลายขั้นตอนมากค่ะ
โอ้โหแต่ตอนแกะนี่สงสัยจะ มัดว่ายากนะแกะอาจจะง่ายกว่านะ
แกะน่าจะใช้วิธีปีศาจเลยค่ะวิธีปีศาจ
ปีศาจคือ
ก็คือ ใช้กรรไกรค่ะตัดเลย
อ๋อตัดเลยใช่ไหม
<laughs> ตัด ตัดยางนะคะไม่ได้ตัดผมน้องนะ
<laughs> อ่ะเพื่อนเพื่อนเห็นแล้วคงงงนะโอ้โหนี่เธอแบบ
อืม ใช่เพราะว่าน้องๆที่ออกมาก็มอง เนี่ย
อ่ะอันนี้ก็คลิปน่ารักน่ารักนะครับ
ใช่ค่ะ
อ่ะในวัน
แต่จริงๆในTikTok ของคุณแม่ค่ะก็มีหลายทรงผมนะคะที่ทำให้กับน้องต้องแบบเหมือนคุณแม่เขาน่าจะแบบเป็น fashionista คนหนึ่งนะ
อ่ะครับอันนี้ก็เป็นความคิดสร้างสรรค์นะ
ค่ะ
อ่ะ